ครับตอนนี้พิธีฮ้องขวัญนาคก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับ แล้วอาจารย์ก็ทำการผูกข้อไม้ข้อมือให้กับ นาคทั้ง34คนนะฮะ ที่จะเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ในวันพรุ่งนี้นะฮะ ที่วัดศรีดอนตันนะฮะวัดเหล่าหลวง ผูกข้อไม้ข้อมือกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมสอบถามข้อมูลจาก ตุปีครับ วันผูกนี่เปิ่นมีบวชกันกี่โมงนะครับนี่พิธี
ครูบาอาจารย์จะวัด
อ๋อครับ
สักเที่ยงปลายบ่ายโมงครึ่ง
เที่ยงปลายบ่ายโมงครับอ๋อวันนี้มีพิธีอย่างไรก็นอกจากนั้นเนี่ย
ที่วัด วันนี้เดี๋ยวก็ซ้อมนาคอะไรเงี้ยฝึกนาคไว้
ครับ อ๋อ ฝึกซ้อมไว้ก่อนแต่วันผูกประมาณบ่ายโมง
พรุ่งนี้ครับช่วงเจ้าก็ จะมีพิธี พิธี ตอนเจ้านะคงจะเป็น ฝึกนาคของการซ้อมนาคก่อนเตรียมก่อน
เตรียมพร้อม
หลังจากนั้นคงจะเป็นตอนบ่ายก็จะเริ่มพิธีบวช
อ๋อช่วงประมาณสักบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยก็ครับ
คงจะไปถึงถ้า เพราะมันมีเปียกหลายเนาะ
อ๋อเที่ยงปลายก็น่าจะ
ประมาณเที่ยงปลายนี่ก็คงจะเริ่มพิธีครับ
ครับ อ๋อได้เพื่อผมมีเวลาว่างอาจจะมาบันทึก คลิปวิดีโอให้ผมกำ
ประมาณนี้
ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
ครับอันนี้เป็นบวชเพื่ออัน นี่เลยนะครับเนาะเป็นอุทิศ ราชกุศลให้กับอันสมเด็จพระเทพเนาะ
สมเด็จเทพครับ
โอเคครับขอบคุณครับ อ๋อ ครับก็เดี๋ยววันพุธครับก็คงจะมีพิธีบวชช่วงประมาณหลังเที่ยงครับก็ถ้าผมแบบมีภารกิจที่ไหนเดี๋ยวผมจะมา บันทึก เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันแหมกำครับก็ ช่วงนี้ก็ติดตามโครงการอริยเกษตรอยู่นะครับ ความคืบหน้าของกิจกรรมอื่นๆในอำเภอแม่ใจก็ยังมาได้ไปติดตามเตี่ยมีแหมหลายกิจกรรมอยู่ครับที่น่าสนใจที่ผมว่าจะไปติดตามอยู่ แต่เดี๋ยววันนี้ผมก็คงจะต้อง พักการติดตาม กิจกรรม โครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรภาคฤดูร้อน ไว้เต้าอี้ก่อนเดี๋ยวถ้าวันพุธ ตอนเที่ยงๆมามีภารกิจอย่างเดียวผมจะมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูแหมกำครับ ขออนุโมทนาบุญกับ นาคทุกๆคนแล้วก็ปอนาคแม่นาคทุกๆท่านนะฮะ <laughs> อู้กันสักหน่อยนะปะกันมันนี่นะ <laughs> ทั้งปุ่นบ่ใครมาใกล้นะ แล้วนี่ ทรงนาคเข้าบทด้วยครับนี่
ฮะ
ทรงนาคเข้าบทด้วยก็มีก็
ส่งมันก็
เมียเนาะ
ส่งอยู่มีหลักหลานนะ
มีหลานด้วยนะครับเนาะอ๋อ
มันจะไม่จะบวชตันหัวสักคำนะ
ตอนนี้ <laughs> ยุ่งเลยนะตอนนี้ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับหลวงครับ
เอาไปเอามึงที่เราห่มนี่
ฮะ
ลงห่ม
ฮะ
ที่เราลงห่มนี่
ตั้งหน้าบุญแหละ
เหงางกงัก
บรรยากาศตั้งหน้าแหละเดี๋ยวน่าสนใจอยู่ <laughs> อุตส่าห์มาทางทำแล้วจู้กันไปหาขี้เหล้าอยู่นี่ครับ
ใช่กันใช่กัน
โอเคเดี๋ยวเผื่อเก็บบรรยากาศทั้งหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ขบวนทรง ฮะ ช่อง YouTube G-Folk Sport ครับ G.FOLK G-Folk Sport <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศตั้งนอกกันสักหน่อย <laughs> ครับ <laughs> ซูมไปหาเลยซูมไปหาเลย นี่ โอเคครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม